เมนูทำบุญเข้าพรรษาปีนี้แม่ทำมาให้กินตั้งแต่เด็กๆ ข้าวโพดทอดเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่ฝ้ายชอบมากๆ สไตล์แม่คือจะตำข้าวโพดแบบหยาบๆ texture ความเป็นเม็ดข้าวโพดแบบตะโกน เมนูเดียวแต่ตื่นมาทำกันตั้งแต่ตี 5 ว่าไม่ได้ตำหอมกระเทียมพริกไทยแล้วก็ใส่ไข่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยรสดีกับเกลือคือจบ แต่แม่ฝ้ายไม่จบแค่นั้น สไตล์นางคือต้องมีข้าวโพดทอดแบบเผ็ด ใส่พริกแกงเข้าไปหนึ่งปั้น แล้วแม่ก็เดินหายไปเก็บใบมะกรูด นางบอกขาดไม่ได้เลย เอามาซอยใส่ข้าวโพดทอดแบบเผ็ด ข้าวโพดทอดไปทำบุญวันนี้ก็เลยมีสองรสชาติ แต่ถ้าถามว่าฝ้ายชอบแบบไหน ชอบแบบหวานเค็มธรรมดามากกว่า แต่แม่ก็ยังยืนยันว่าแบบเผ็ดอร่อยนะ อร่อยจริงๆ เชื่อแม่ ก็เลยทำสองรสชาติคู่กันมาให้กินตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 5 ทำเสร็จตอนเกือบ 7 โมง ต้องบอกเลยว่าวันนี้ฝ้ายฉายเดี่ยวไปวัดกับแม่แล้วก็น้า ผ้าแพรไม่สบาย ส่วนเจริวที่นอนดูดวิญญาณ ระหว่างที่ฝ้ายแต่งหน้าคือแม่ก็ถามว่าเสร็จยังเสร็จยังอยู่ตลอดเวลา คือแม่ใครเป็นบ้างเหมือนแบบจะต้องไปชิงตำแหน่ง number one อะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงวัดคือช่วยแกะกับข้าว 2 นาทีแล้วเม้ามอยฉ่ำอีก 2 ชั่วโมง พอเสร็จภารกิจทำบุญตักบาตรก็กลับมาบ้านทำข้าวเช้ากินกันต่อ กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาฉ่ำๆฝีมือเจ๊ริว แม่ก็ทอดปลาทูต่อ แล้วก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องมีผัดผักบุ้งด้วย ราดรวมแล้วก็โรยน้ำพริกไปจ้ะ กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาเช้านี้คือทีเด็ดมาก ระหว่างกินคือในใจว้าวุ่นเลยว่าวันหยุดช่างแสนสั้น เดี๋ยวต้องกลับไปทำงานอีกแล้ว